เชฟจอมหอมครัวสอนทำแกงเผ็ดไก่มะเขือเปาะนะครับ แกงเผ็ดรสชาติเข้มข้นมะเขือเปาะกรอบๆเมนูนี้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ เริ่มต้นด้วยการเทหัวกะทิลงไป สามร้อยมิลลิลิตร ครับ พริกแกงเผ็ด สามช้อนโต๊ะครับ น่องไก่ติดสะโพก ห้าร้อย กรัมครับ เครื่องในไก่ สองพวงครับ ผัดให้เนื้อสัตว์สุกให้หมดเลยนะครับ หางกะทิอีก สองร้อยมิลลิลิตร ครับ มะเขือเปราะหั่น สิบ ลูกครับ ก็นำมะเขือเปราะไปแช่ในน้ำเกลือก่อนนะครับ จะได้ไม่ดำ เริ่มปรุงรสชาติกันเลยครับ น้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งครับ ลองชิมดูก่อนนะครับ เกิดพริกแกงเค็มก็ลดลงนะครับ ตามด้วยใบโหระพาครับ กดๆลงไปหน่อยนะครับ ใบโหระพาก็จะได้สุกแล้วก็ไม่ดำเหมือนกันครับ พริกจินดาแดงซอยเพื่อความสวยงามครับ เสร็จแล้วครับ เมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้อ ทำกินกันดูนะครับ ไม่ยากเลยครับ